อ่านี่ใช้ถ้วยอย่างเดียวใช้ถ้วย
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Guide Poo นะคะ แล้ววันนี้ปูพาทุกคนมาที่แหมเปิดคลิปสักขนาดนี้ ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะคะว่าปูอยู่จังหวัดอะไรในรอบนี้อ่ะเราอยู่กันที่ภาคใต้ค่ะ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะ พอลงเครื่องมาเนี่ยก็มาจัดมื้อเช้ากันที่ร้านโกปีก่อนเลย โอเค วันนี้เราจะพาทุกคนไปไหนบ้าง วันเดย์ทริป นครศรีธรรมราชไปกันเลยจ้า บักกุเตอีกหนึ่งนะจ๊ะ อันนี้คือกระดูกหมูอบ แล้วก็ไก่ราดซอส กระดูกหมูอบกลิ่นดีมากเลยทุกคน อร่อย บักกุเตร้อนๆจ้าทุกคน อืม นี่ค่ะ เพื่อนนะคะ ทิ้งกุญแจบ้านกุญแจรถไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตะลุยกันจ้า เฮ้ย ทิ้งทิ้งที่อยู่คลินิกแกไว้ให้หน่อยเดี๋ยว โอเค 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 ไปไปเข้าบ้านเข้าบ้านเราเข้าบ้าน <laughs> บายบายเพื่อน เพื่อนไปทำงานต่อนะคะ ทิ้ง
ครั้งนี้ต้องมาแก้แค้นร้านไอศครีมเด่นชัยนะคะทุกคนเพราะว่ามาครั้งก่อนร้านปิดจ้า และเขาก็บอกกันว่าไม่ควรพลาดนะเรามาชิมกันว่ามันจะอร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่า อร่อยนะคะ ไม่หวานจนเกินไปปูชอบค่ะ แต่ว่าน่าจะมีข้าวเหนียวนะมันถึงจะเข้ากับไอศครีมกะทิเนาะ
ตอนนี้นะคะ ปูก็อยู่ที่ร้านริมเลซีฟู้ดตรงอำเภอท่าศาลานะคะ ทุกคนร้านนี้ก็ชื่อดังมากๆเลย แล้วก็ <laughs> ไม่เคยมาด้วยครั้งแรกเลย เดี๋ยวเรามาชิมกันนะว่าจะเด็ดสมคำล่ำลือหรือเปล่า แต่นี่ดูวิว วิวคือแบบว่า โอ้โห สวยมากเลย แล้วมีน้องๆเขามาเล่นทะเลกันด้วยทุกคนดูเห็นไหมนู่นอ่ะ โอ้โห เล่นกันตรงนู้น
จากเขตพม่ามาแล้ว
โอ้โห หอยทุกคน <gasps> ใหญ่มาก ดีงาม เดี๋ยวเรามาชิมน้ำจิ้มซีฟู้ดกัน
เนื้อมันจะเหนียวหน่อยนะครับ
เนี่ย เนี่ย เต็มช้อนอะทุกคนดู
เนื้อมันจะเหนียวหน่อยนะครับ
<laughs> จริงเหรอ เนื้อจะเหนียวเหรอ อ่ะเรามาชิมมา
บอกเด็ดมากเลยไอ้ป้อม
ตำสามเกลอเหรอ
ยำยำ
เหรอ
ยำที่มันมีปูม้ามี
ก็คือยำแบบใส่น้ำปลาร้าอะไรอย่างนั้นน่ะเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใส่น้ำปลาร้าดิ ที่เมื่อกี้มันเขียนอยู่ใน แกงส้มเหลืองปลากระบอก อย่างนี้ก็เลย
นี่ค่ะทุกคนดูไข่ อู้ไข่ปลากระบอกนะจ๊ะ อะไรมาต่อ อ๋อปูม้า อันนี้ปูม้า นะคะ ปูม้าแกะให้เรียบร้อย อือหือ มา
เยี่ยม
มา มา ลุยเลยฮะ เยี่ยม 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 อือหือ ลุยฮะ กรรเชียงปูก่อนนะ อันนี้จานนี้เท่าไหร่ สี่ร้อย อืม เอามาชิมแกง แกงส้มเหลืองกัน นี่ขนาดเขาบอกไข่น้อยนั่นน่ะ นี่คือไข่น้อยแล้ว น่าจะสะเด็ดสะเดา อืม อร่อยมาก
เนื้อมันเนื้อหวาน
อืม อร่อยมาก เยี่ยม อืม
มาต่อกันที่ร้านโปรดปรานคาเฟ่นะคะ มุมชิคๆถ่ายรูปแล้วก็นั่งชิลเนี่ยเยอะมากเก๋สุดๆเลย อยู่ตรงอำเภอท่าศาลาไม่ไกลจากร้านริมเลซีฟู้ดนะคะ พอเราทานอาหารมื้อเที่ยงกันเสร็จก็มาต่อกาแฟจุดนี้ได้เลยจ้าร้านนี้มีขายอาหารด้วยนะทุกคนแต่ว่าปูดื่มเฉพาะกาแฟนะคะแล้วก็นั่งชิลไปยาวๆเลยจ้า
นี่ของป้ามาเป็นลูกๆเลยเห็นไหม ชิมดิหวานป่ะ มะพร้าวนครป่ะ
ทริปนี้ปูบินมาเพื่อแสดงความยินดีกับเพื่อนนะคะ ที่เปิดร้านใหม่เป็นร้านทำหน้าอายตานิก อยู่ตรงลานสกานะคะทุกคน
เป็นไงบ้างคะทุกคน วันนี้ปูก็พาทุกคนมาเที่ยวด้วยกันเป็น วันเดย์ทริป นครศรีธรรมราชก็แค่ปากซอยบ้านเท่านั้นเองใช่ไหม <laughs> แหม วันเดย์ทริป ก็เที่ยวได้นะจ๊ะ ตั้งแต่เราลงเครื่องมานะ เราก็พาทุกคนเนี่ยไปกินร้านโกปีก่อน แล้วก็ต่อด้วยต่อด้วยอะไรนะตากล้องลืมไปแล้วอ่ะไปไปไหว้พระที่วัดมหาธาตุใช่อืมแล้วก็ไปทานไอศครีมเด่นชัย
วัดพระธาตุอืม
อันนี้เป็นการแก้มือ เพราะเรามาครั้งที่แล้วเนี่ยร้านปิดจ้าทุกคน <laughs> รอบนี้เราก็เลย
อดกินไปแล้วหนึ่งรอบ แก้แค้น
ไม่ได้ เราต้องไป ปรากฏว่าไปตั้งแต่ร้านเปิดนะจ๊ะ เราลุยเลย พอเราทานไอศกรีมเด่นชัยเสร็จแล้วเราก็ไปทำหน้าที่ร้านเจ้าของร้านเนี่ยสวยที่สุดในประเทศไทย โอ้โห
สวยที่สุดในนครศรี
อายตาคลินิก สาขาลานสกานะคะ ทุกคนจะอยู่ตรงข้ามเลยกับที่ว่าการอำเภอลานสกานะ
อืม
ถ้าใครมาเที่ยวบริเวณนี้นะ แล้วอยากจะสวยคือตื่นนอนมาแล้วก็สวยเลย ก็ไปที่คลินิกนี้ตามรอยปูไปได้เลย และจากนั้นนะคะ เราก็พาทุกคนมาต่อกันที่อำเภอท่าศาลา ไปทานอาหารซีฟู้ดอร่อยอร่อย เพราะว่าแถวเนี้ยมันเป็นชาวบ้านเอ่อชาวประมงจริงๆ เพราะฉะนั้นราคาไม่ได้แพงนะ แล้วก็สดเด็ดแบบนี้เลย และที่สุดท้ายของวันนี้ค่ะ ที่ปูพาทุกคนมาเที่ยวก็คือร้านคาเฟ่โปรดปราน เราก็มานั่งชิลนะ บรรยากาศแบบนี้จ้ะทุกคน โอ้โห ริมทะเลเพลินๆเนาะแล้วก็นั่งดู YouTube ปั่นวิวให้ตัวเอง <laughs> ล้อเล่น โอเคทุกคน คลิปนี้ลากันไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็คลิปหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนต่อโปรดติดตามนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ